สวัสดีครับ วันนี้พบกับลูกขลุ่ยที่ควรฝึก อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้ก็พบกับครูโอมเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ วันนี้ อี พี ที่ห้าเนี่ยจะมาในโทนของโน้ตเสียงสูงบ้างๆนะครับ จากโน้ตธรรมดาที่มีตัวซอนมีเรโดเนี่ยแค่นี้สามารถขยายและพัฒนาไปเป็นลูกเล่นได้อย่างไรบ้างให้มีความไพเราะนะครับ วันนี้มาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มจากตัวแรกนะครับซอนมีเรโด ให้เพื่อนๆเป่าช้าๆ และเป่าให้มีความ smooth ก่อนนะฮะ อ่า ลองเป่าให้เต็มเสียงนะฮะ เป่าให้ถึงเสียงของเสียงสูงนะครับ ลองไล่เสียงช้าๆนะครับ โอเค ต่อไปลูกที่สองบรรทัดที่สองนะครับ จากซอนธรรมดาเราเพิ่มเอื้อนขึ้นไปหาซอนนิดนึงก็คือเพิ่มมีนะฮะ มีซอน ลาซอนมีเรโด อ่า มีซอนลาซอน คำว่าลาซอนเนี่ยก็คือให้เราตีนิ้วนะ ตีนิ้วลาซอนลาซอนลาซอน เป็นเสียงสูงนะครับ ทำช้าๆนะครับ ตือเออเออตือเออเออครับ แล้วก็ลากลงมา มีเรโด อ่า อันนี้คือลูกที่สอง ต่อไปลูกที่สามเราเพิ่มเทคนิคเข้ามานะครับ จะมีลูกเล่นเข้าไปสอดแทรกให้มันเต็ม เอ่อ ช่องไฟนะครับ มีซอนลาซอนมีเรซอนมีเรโด อ่า ลองฟังกันดู เห็นไหมตือเอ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 อมีซอนลาซอนตีนะครับ แล้วก็มาครั้งที่มีตือตือเออเออค้างนิดนึงนะฮะ แล้วก็ไปเรซอนมีเรโด พอมาเรสูงเนี่ยเราตีนิ้วนิดนึง เรซอนมีเรโด เรซอนมีเรโด นะครับ อ่ะ ลองตั้งแต่แรก พร้อมกับจังหวะเมทรอนอมนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สามนะครับ อ่าอันนี้แถมนะครับสำหรับที่ ช่องว่างที่มีความ ทอดเสียงยาวๆแล้วก็ กว่าก่อนที่เราจะลงโดเนี่ยเราก็เล่นไปได้นะฮะมีซอนซอนมีเร ก็ได้ถ้าทางถ้าแบบช่องว่างมีให้เราเล่นเราก็เล่นไปให้ครบ นะครับเป็นการเพิ่มลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผสมผสานนะครับเอาไปใช้กับเพลงไทยสมัยใหม่ได้เพลงลูกกรุงลูกทุ่งได้เพลงไทยเดิมได้นะครับอันนี้ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพบกับ อี พี ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ